ค่ะส่วนทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะคุณตรีนุชเทียนทองค่ะก็มีการมอบนโยบายให้กับผู้บริหารและก็บุคลากรกระทรวงแรงงานด้วยเร่งแก้ไขปัญหาสำคัญในด้านแรงงานนะคะแล้วก็กำหนดเป้าหมายในการขับเคลื่อนทั้งระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวด้วยก็มีการเน้นย้ำหลักการทำงานว่าต้องโปร่งใสแล้วก็ตรวจสอบได้นะคะยกระดับคุณภาพชีวิตแรงงานทุกกลุ่มโดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาเรื่องของการขาดแคลนแรงงานนะคะที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะซึ่งรัฐบาลก็จะเร่งจัดทำบันทึกความเข้าใจนะคะหรือว่า MOU ที่จะรับแรงงานจากประเทศใหม่ๆอย่างศรีลังกานะคะรวมถึงเปิดโอกาสให้กับผู้หนีภัยจากเมียนมาทำงานชั่วคราวได้นะคะตั้งแต่1ตุลาคมพร้อมกับเร่งรัดขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายค่ะก็จะได้ลดปัญหาเรื่องของแรงงานเถื่อนด้วยพัฒนาทักษะแรงงานไทยนะคะผ่านการ upskill หรือว่า reskill ค่ะรองรับเศรษฐกิจดิจิทัลแล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆด้วยมีการบูรณาการกับภาคเอกชนแล้วก็สถาบันการศึกษาทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะคะเน้นทักษะภาษาแล้วก็เรื่องของ AI เข้ามาช่วยเหลือตรงนี้ด้วยขับเคลื่อนโครงการ1ตำบล1ช่างอเนกประสงค์นะคะสร้างแรงงานแบบ multi-skill สนับสนุนเครื่องมือทำกินหลังจากอบรมค่ะตลอดจนจัดฝึกอบรมให้กับนักศึกษานะคะในช่วงที่มีการปิดภาคเรียนนะคะก็จะได้มีทักษะใหม่ๆด้วยส่วนด้านสวัสดิการแรงงานก็จะมีการปรับแก้กฎกระทรวงแรงงานนะคะให้ได้รับสิทธิทดแทนในกรณีว่างงานจากเหตุสุดวิสัยอย่างการสู้รบจากชายแดนพร้อมยกระดับสิทธิแรงงานนอกระบบตามมาตรา 40 นะคะอาทิเพิ่มเงินทดแทนทุพพลภาพจาก 1,000 บาทเป็น 3,000 บาทต่อเดือนนะคะเงินสงเคราะห์บุตรจาก200เป็น300 บาทแล้วก็ค่าทดแทนการรักษาพยาบาลจาก50 บาทเป็น200 บาทต่อครั้งนะคะซึ่งรัฐบาลมุ่งที่จะขยายตลาดแรงงานนะคะที่ต่างประเทศเชิงรุกผ่านกลไกทูตแรงงานใน 12 ประเทศนะคะเพิ่มโอกาสการจ้างงานแล้วก็ดูแลสิทธิประโยชน์แรงงานไทยจัดการพัฒนาระบบบริหารจัดการแรงงานด้วยเทคโนโลยีนะคะทั้งฐานข้อมูลแรงงานแห่งชาตินะคะแล้วก็การนำร่อง Sandbox One Stop Service ในพื้นที่ศักยภาพเพื่อให้แรงงานแล้วก็ผู้ประกอบการได้รับบริการอย่างครบวงจรค่ะ